ในนามของชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์นครศรีธรรมราช ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ ดอกเตอร์รงค์บุญสวยขวัญ ที่ได้นำเกร็ดความรู้ในเรื่องการเวียนคืนที่ดิน และโครงการจัดสรรเมืองนครให้น่าอยู่ เป็นแห่งแรกใน ห้า จังหวัดของภาคใต้
ให้สูงให้ต่ำมันก็มีหลักเกณฑ์ในการประเมินมันอยู่
ก็หนูอยาก
ถ้าน่ารักเป็นเจ้าเหลือง อันนี้ก็คือเวนคืนนี้บังคับซื้อโดยออกกฎหมายที่เรียกพระกฤษฎีกา ตอนนี้ที่ออกมาแล้วก็คือ
ไม่ให้ไม่ได้นะ
ไม่ให้ไม่ได้แต่จ่ายเงินนะไม่ไม่น้อยไม่ทุกก็ให้จ่ายมา เรื่องที่สอง
ไอ้อูดอะ
จัดรูปที่ดิน
ได้แล้วทางแก
จัดรูปที่ดินเนี่ยก็เป็นกฎหมายเหลา
ไอ้ จนน้องติดโต๊ะ
จัดรูปที่ดินนี่คือไม่ซื้อแต่เกิดจากความยินยอมพร้อมใจของคนที่มีโฉนด อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นยินยอมพร้อมใจกันตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาที่ดินที่เรามีโฉนดอยู่แล้ว มาจัดรูปใช่ไหม จากเดิมตึนเคยมีสามรายจัดให้อย่างเลือดสองรายครึ่งจากเดิมตึนตึนเคยมีห้ารายอาจจะเป็นเป็นห้ารายหนึ่งห้านก็ได้
เขาเรียกทำพังเมืองไม่
เขาเรียกจัดรูปทำพังเมืองไหม
พังเมืองไม่
จัดรูปที่ดินเนี้ยก็คือการจัดรูปที่ดินของทุกโฉนด ให้มีราคาสูงขึ้น จัดที่ดินของทุกโฉนดให้มีราคาสูงขึ้น โดยการใช้ กฎหมายจัดรูปที่ดินไม่ซื้อด้วยความยินยอม เอามาทำไหมจากเดิมของตนเนี่ย โฉนดก็จะต้องสุดท้ายก็คือโฉนดก็จะต้องเปลี่ยนไหมโฉนดเดิมยกเลิกและก็ใช้โฉนดไหมต่อไม่กี่วันเนี่ยที่จัดรูปที่ดินตลาดเสาร์อาทิตย์จะมีการแจกโฉนดด้วย
ในกรณีที่คนมีที่ดินน้อย พอตัดเป็นถนนถนนเอากินหมดไอ้ตัวนี้เขาแก้ปัญหาอย่างไร
อ๋อตรงนี้เจ้าของแปลงนั้นจะต้องยินยอมไง แล้วถ้าถ้าเขายินยอมแล้วเขาจะต้องไปชดเชยให้เนื่องจากเวลาจัดรูปนี่
ถ้า
ใช่ใช่
จัดกันยับตรงนู้นยับตรงนี้ยับตรงนี้ยับยับแล้วกับผ้าที่ดินแปลงที่ยับแล้วเนี่ยไปให้บ่าวมันแล้วบ่าวที่ทุกกินโฉนดนั่นแหละ
อ่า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 
อ๋อ
อ่า
ชดเชย
ชดเชย
ไม่ใช่ว่าเพราะว่ามีกฎหมายบังคับว่าต้องเอ่อไม่มีการเอ่อไม่มีการเวียนคืน
ไม่เนาะ ไม่
แล้วที่ดินเขามีถึงน้อยอยู่แล้วแล้วถนนกินหมดแล้วเขาจะไม่ได้ได้กลับไปนี่
ไม่ให้ห้าห้าตรงอื่นให้
มันไม่ใช่นะ
ทุกคน
ห้าตรงอื่นให้เลย
ทุกคนเสียสละหมดแต่ในในขณะเดียวกันทุกคนต้องได้หมด
ทุกคนต้องได้นะ ต้องได้
ได้หมด
ทุกคนยิ้มจัดรูปบ่าวนั้นที่ว่าจะนุ่นกินหมด
อ๋อ
สมมติว่ามันมีแปดรอยแปลงแปลงนู้นยับไปไปนี่มาขยับมาให้เบานี้ได้อยู่ที่อยู่ที่อยู่แล้ว
อ๋อครับครับครับ
อาจจะห่างจากที่เดิมสักร้อยเมตรร่องร้อยเมตรห้าร้อยเมตรก็ค่อยว่ากัน
ก็ว่ากันไป
เขาเรียกจดเชยมันมีที่ดินสิเขาเรียกเขาเรียกสำรอง การจัดรูปที่ดินนั้นทำนั้นไส้ลักไส้หนึ่ง
ได้
ไส้รองไส้ที่หนึ่งไส้รองไส้ที่สองไส้รองไส้ที่สามทำ reserve land ที่แปลว่าที่ดินเอามาใช้เป็นเนี่ยเอามาทำชมรมแบบนี้อ่านี่เขาเรียก reserve land reserve จองที่ดินไว้เพื่อทำกิจการสาธารณประโยชน์ไอ้คนที่เข้ามาจัดรูปเหมือนกับสหกรณ์นะครับ
ได้
จัดรูปแบบเนี้ยมันจึงไม่ต้องใช้เงินหลวงสักเท่าใดสักเท่าใดนะหลวงเอามาทำแต่ชับถนนสายหลัก กรณีที่ตลาดเช้าอาทิตย์พี่น้องดูนะถนนสายหลักเลยอันนั้นหลวงให้มาหกสิบห้าล้าน แต่ถนนสายรองกันต้องขยับจัดการค่ายก็เรียกถนนสาย main road ถนน second road ถนนสายรองสายรองหนึ่งสายรองสองทีละสองทีนั้นก็จะต้องมาขยับขยับขยับเสร็จมันแล้วนี่ นะครับ
พี่เย้ยหนูขออนุญาตนะคะ
ที่ดินมีรอยรอยโฉนด
ครับสวัสดีครับน้อง
การ
สมมติว่ามีรอยโฉนดในรอยโฉนดนั้นจะต้องเงินพร้อมจอมใจกัน
ขออนุญาตค่ะ เที่ยว
คือแค่เราเตรียมไปกับรอง
เป็นคำ
แล้วมีที่ดินจากเดิมราคาสองล้านขึ้นเป็นสองล้านห้าทันที
ว่ากันเรามีเส้น ไม่กับรองกัน
ครับเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ดีมากเพราะว่าปัญหาของคนหลายหลายคนเขารู้สึกแบบนั้นนะครับ
เพราะไม่มีบอร์ด
เพราะที่ดินกูมีอยู่คิดดึงพอนุชกินมัดเรา แล้วกูจะไปอยู่ตรงไหนอ่าชาวบ้านนะชาวบ้านก็บ่น
หลักการก็คือว่าหลักการก็คือที่ดินถูกแปลงถูกโฉนดจะต้องมีราคาเพิ่มอันหนึ่ง
ครับ
ไม่บอดซอง
ครับ
แล้วทุกคนจะได้ประโยชน์ โดยการช่วยกันเสียสละขยับ
ที่ต่อ
แต่ว่าราคาแพงแมน
ที่ต่อตานั่นคือส่วนมากชาวบ้านที่เขาเขาไม่ทราบรายละเอียด
อ่า
ซึ่งดีคาดประชาสัมพันธ์ ถ้าประชาสัมพันธ์ให้ทราบทุกคนก็พอใจทุกคนก็อยากจะไปอยู่ที่ที่เจริญแล้วถ้าที่ดินมันไม่ถึงไม่ถึงวันไหนพอนั้นไปถึงมีใครมั้งที่ไม่ไม่ต้องการ
ซึ่ง ซึ่งไอ้จัดรูปที่ดินเนี่ยไม่ต้องรอไม่ต้องรองบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลนะ
ครับผม
พังเมืองเอาจัด
มันมีอยู่แล้ว
จัดพังเมืองไม่มันจัดจะเดินมันยาลาแล้วก็ได้
เงินมันมีอยู่แล้วนี่
โอเคข้อมูลนี้ขอบคุณมากครับ
จัดนะ
ที่นครตอนนี้ที่จัดแล้วหนึ่งก็คือตลาดเสาร์อาทิตย์
อ่า
อ่าจำ
แห่งที่สองที่จะจัดก็คือประตูหลอดมีทั้งหมดแปดร้อยโฉนด
อ่า อ่า ครับ
อันนี้เตรียมการไว้แล้ว ไม่ถึงเจ้าหน้าที่ต่างกรมนะกรมโยธาธิการผังเมืองเขาเป็นคนดูแลอย่างนี้อยู่
ครับขอบคุณมากครับ
มาปลานี่นิยมจุกกันเลย
ตากสิ้นราชนิคมนิยมทุกบางอัน
ใช่ ก็ ตัดไปเลย
ได้ได้กับที่ที่นี้ที่เด็ด นะครับแม้กระทั่งทาโพ ตั้งอาชมรมแล้วก็ อบตถาสา